อย
สวัสดีครับผมสุดหล่อสจโต้งปราจีนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจสุวรรณ
ก็อยู่ที่เดิมเลยที่ศรีสะเกษเนาะและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมหรือมั้ง
ใช่ ก็มี เพชรแสนแสบพี่เพชรรุ่งเรือง
ก็เพื่อ
ยอดปานทอง
พี่ๆเพื่อนในค่ายที่นู่นช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ใช่ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
สูงเท่าไหร่ละ
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ไปไปตอนนี้ก็ห้าสิบเจ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอกับเพชรก้องฟ้านะเคยต่อยกันไหม
ต่อยกัน สามครั้งแล้วครับ
สามครั้งแล้วเหรอครั้งสามครั้งเป็นยังไง
ชนะสองครั้งครับแพ้หนึ่ง
โอ้โหชนะสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็ มวยเข่ามีศอกมี
วันนี้มาเจอกันใหม่ไฟท์ที่สี่
ครับ
วันนี้มาเจอเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ก็ ชกไปเรื่อยๆครับเพราะว่าต่อน้ำหนักด้วย
ก็ต่อยตะอ่าเอาต่อยปอนด์หนึ่งด้วยเนาะ
ใช่
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแต่คือประมาทไม่ได้เพราะสามไฟต์นั้นอย่าไปคิดถึง
ครับ
อาจวันนี้อาจจะมาแก้มือกับเราอาจจะมาเอาคืนก็ได้ใช่ไหมล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ล่าสุดต่อยญี่ปุ่นครับ
ไปต่อยญี่ปุ่นมาหาเป็นไงบ้าง
ก็โดนท้องครับแพ้น็อก
น็อกเลยอืมแล้วในกรุงเทพที่ต่อยไว้เป็นไง
ต่อย เพชรก้องฟ้าครับอยู่
อ๋อต่อยเขาเนี่ยเหรอต่อยที่
ราชดำเนินครับ
แปะวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
เอาชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่ต่อยกันอยู่
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าแต่วันนี้เราต่อยร้อยสิบห้าเราต่อเขาปอนด์หนึ่งร้อยสิบหกเนาะ
ใช่
มีปัญหาไหมการต่ออย่างเงี้ย
ก็
ถ้าคิดว่า
ไม่น่ามีครับ
ไม่น่ามีนะเมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วร้อยสิบห้านี่เกินอยู่
นิดหน่อยครับร้อยสิบหก
ประมาณ ปอนด์นิดๆร้อยกับปอนด์ปอนด์จุดสี่ก็เดี๋ยวมาวิ่งเอายืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมย้ำชัยชนะกันเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็คุมนิดหน่อยครับโลกว่าสองโล
ประมาณ โลโลสองโลได้ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
เกือบเกือบร้อยแล้วมั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลเอาฝ่ายเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากแฟนมวย เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
วันนี้เต็มที่พร้อมย้ำชัยนะนะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ